เอาแม่นผู้ใดเอาผ้าห่มมากองอุยุไว้เทิงเบาะโซฟามาบาดนี้ หัวหน้า เอาคือจังเตียงเงินแม่ยายแตนแม่ แม่เจ้าเห็นหัวหน้าบ่แม่
อืม
เอาแม่ยายแตนคือเสียงไงแท้ มันเสียงคือจังอมขี้อมตดไปจังซั่นโทษเด้อ
อืม
เอา แม่เจ้าเฮ็ดอีหยัง
อืม
เอา ไข้คือว่าไปหาหมอ ที่มานอนจุงงอยู่ยังอยู่จังซี่ไข้เพิ่นกลับไปหาแพทย์หาหมอส่วนตัว
บ่เป็นหยังดอก
เห็นบ่อยู่ ฮะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังคือได้ห่มผ้า โอ้ยอย่าใส่ว่าโควิดเด้อย่านแท้ๆเด้
อืม
เหม็นหยังวะ
เดี๋ยวสิออกไปดอก
เอาคือเหม็นแท้ หัวหน้า
หืม
ไปหาหมอไปไปหาหมอป้าขันฮ้อนปานนี่
อืมบ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นหยังไข้เจ้าสูงคักๆเด้นี่ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ย ป้า เจ้าก็นับเป็นไห้เป็นเฮือนแท้ฮ้อนปานนี้ก็มากินบักทุเรียนลี่กินอยู่ผู้เดียว โอ้ยคันขี้แพงเจ้าก็ว่าขี้แพงข่อยบ่ญาติกินดอก เจ้าว่ามันหอมหรือมันเหม็นนั่น หอมหรือเหม็นนั่น
เหยียบตายพุ่นแล้ว
ก็สิจอดไว้ใส่ดอกรถจักรยานนี่ก็ได้ ย่านแต่คนมาลัก เอาแม่นไว้แล้วทั้งขยะนี่จังสิบ่มีผู้เอา ค่ำมืดเปิดตาแล้วก็ยังบ่ทันได้เอิ้นอยู่จักว่าเฮ็ดจั่งใดอยู่ดอกหัวหน้าก็ได้ โทรก็บ่โทรหาหาจั่งหนึ่งว่าซั่นคือโทรหาเราดีแท้ เบิ่งโทรศัพท์อย่างมีเรียนอยู่โทร โอ้ โทรให้เรามาแล้วว่าสิมาไลฟ์สดไลฟ์เสร็จ จักไปทางใดให้มันไปลักไลฟ์สดผู้เดียวบุ หามเอ้ยแฮงเมื่อยแฮงล้า มาฮอดก็บ่ได้อยู่ได้เซา ไปตายทางใดบุบาดนี้ ค่ำแล้วคือบ่เอิ้นอิหยังก็ มื้อนี้สถานที่ก็บ่ทันจัดให้ไปเฮ็ดอิหยังอยู่ สถานที่ก็บ่ทันได้เตรียมพร้อมเลย สิไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่บอกเรา อ้างแต่เป็นหัวหน้ามันไปตายทางใดล่ะบาดนี่ ฮ้อนแท้บาดนี่ หัวหน้า หัวหน้า เอ้า มันเฮ็ดซีรีส์แท้เนาะบาดนี่ มันแม่นลักไลฟ์สดก่อนกูล่ะเนาะบาดนี่ มาไกลๆกูเหมารถมาตั้งเจ็ดร้อยก็สิขาดทุนล่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกพี่น้องมันก็แฮ่งอยากเห็นอยากเห็น มาแล้วเพิ่นสิบ่เห็นเด้บาดนี่จักสิไปอยู่
คันบ่รีกินก็บ่ได้กินดี ไปก็อย่ามาเห็นเด้อ ยายหวึ่งอย่ายางมานี่เด้อสาธุ
ห้องเฮียนก็ปิดฮ้อนเอาปันสิกล้าอยู่ในหันอยู่บ่อากาศฮ้อนก็ด้อ ห้องแอร์มีก็บ่เปิด ป๊าดมาฮ้อนแท้ หัวหน้า เอาอีตานี่ไปสิไดนอนี่ ไปหาลักลี่นอนทางใดนอนอนหลับทับทิศที่ไสนอ เนี่ยคันว่า สิแต่งตัวไลฟ์สดนี่ก็คือจั่งเครื่องสำอางก็คือจั่งยังดีบ่มีห้อยตองห้อยทูน เนี่ยโทรศัพท์หันอยู่นี่อยู่ให้มันไปลัก นอนหลับทับทิศอยู่สิไดบ่รู้จักตื่นตนตื่นโตแท้ หัวหน้า เอาแม่นผู้ใดเอาผ้าห่มมากองอุยุไว้เทิงเบาะโซฟามาล่ะนี่ หัวหน้า เอาคือจั่งเตียงเงินแม่ยายแตนแม่ แม่เจ้าเห็นหัวหน้าบ่แม่
อืม
เอาแม่ยายแตนคือเสียงไงแท้ มันเสียงคือจั่งอมขี้อมตดไปจั่งซั้นว่าโทษเด้อ
อืม
เอา แม่เจ้าเฮ็ดอิหยัง
อืม
เอา ไข้คือบ่ไปหาหมอ สิมานอนจุงงอยู่หยังอยู่จั่งซี้ไข้เพิ่นก็ไปหาแพทย์หาหมอซั่นตั่ว
บ่เป็นหยังดอก
เห็นบ่อยู่ ฮะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังคือได้ห่มผ้า โอ้ยอย่าแต่ว่าโควิดเด้อย่านแท้ๆเด้
อืม
เหม็นหยังวะ
เดี๋ยวสิออกไปดอก
เอาคือเหม็นแท้ หัวหน้า
หืม
ไปหาหมอไปไปหาหมอป้าคันฮ้อนปานนี้
อืมบ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นหยังไข้เจ้าสูงคักๆเด้นี่ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ย ป้าดเจ้าก็นั้นเป็นไห้เป็นเฮือนแท้ฮ้อนปานนี้ก็มากินบักทุเรียนลี่กินอยู่ผู้เดียว โอ้ยคันขี้แพงเจ้าก็ว่าขี้แพงข่อยบ่ญาติกินดอก เจ้าว่ามันหอมหรือมันเหม็นนั่น หอมหรือเหม็นนั่น
เหยียบตายพุ่นแล้ว
เหม็นนั่นบ่ หอม
ซื้อมายามใดข้อยก็บ่ได้กินมาวางไว้โต๊ะหมดตลอดเนาะ
กระทั่งแล้วเขาบ่ได้กินเด้อข่อยถือกินอยู่ข่อยว่ามันเหม็นคันคนถือกินว่าเหม็นนั่นเหม็นนี่ได้กินนั่นโควิดบ่บ่แม่นคันคันกินบักทุเรียนจังซี่คันว่าหอมๆนี่ หาทิพหาทิพไปเด้อเจ้านี่ ไปหาหมอหาแพทย์เด้อเลย มาแปลกข่อยซะเนาะใส่มาเบิ่งกันน่ะบักทุเรียนน่ะ
บ่เบิ่งดอก เจ้าคือว่าเจ้าสิบ่กิน
ข่อยบ่กินข่อยเบิ่งซื่อๆอืม
อือ
มาเฮ็ดสวดพอบ่ออกมาคืออีหยังเขาแท้
เอา อืม
เอาถิ่มเขาป้าผุนยังถีไปสิไปหากิน
เอากินหยังก็อยากกินน้ำ
เหม็นกระดอ อย่ามาหากินเด้อบาดมันเป็นข้อหรือตัว กินแต่กินว่าก็กินผู้เดียวรีกินผู้เดียว
บ่ลีกินมันบ่ลีกินมันสิได้กินติ
ย่ำเจ็บย่ำ ย่ำเจ็บย่ำไข้ก็ที่เป็นผู้เดียวไปหาหมอผู้เดียวที่เจ้า ต้องกินน้ำกันสามัคคีกันกินน้ำกันขันเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาแพทย์หาหมอไปพร้อมกันมันยังไม่ได้เหมารถหลายเทีย พุ่นละกินงาบงาบเขา งามเอ้ยมันก็แซ่บปานนี้แล้วบักทุเรียนนี่แต่พ่อเขาเรียกกินผู้เดียวหรือไหม งามเอ้ยเกิดมันกูว่า กันหนาย่างอีกบ่ ขันย่างก็เอาไปทิม
จังซี่แหล้ว
บ่กินอีกหรอก เจ้าดิฮัดกี่ที่ปานนั้นแหม จักใจกวงนี่เป็นหัวหน้าคนบักทุเรียนทำนี่กับปันลูกน้องกินมันบ่ทุกย้อนดอก เห็นบ่